สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหล เพื่อน สัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะครับเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิด -19 นะครับแล้วก็มีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เห็นตามข่าวตามสื่อมวลชนเลยนะครับที่มีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นโอ้โหอย่างน่าตกใจเลยครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ไม่อยากที่จะให้น้องๆหรือผู้ปกครองที่กำลังรับชมรายการของเรานะครับมีความตระหนกตกใจกันไปนะครับวันนี้เราจึงมีเรื่องราวที่อยากจะไขข้อข้องใจในถึงมาตรการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขนำมาฝากท่านผู้ชมกันรวมถึง Home Isolation นะครับที่จะเป็นพื้นที่พักหรือว่ารักษาตัวในระหว่างการติดเชื้อโควิด -19 ที่อาการอาจจะไม่รุนแรงนะครับณเวลานี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับเรื่องของการที่เราตัวเราเองจะมีส่วนช่วยในการที่จะดูแลตัวเรานะครับและดูแลครอบครัวเราก็เป็นหัวใจสำคัญที่จะให้การแพร่ระบาดโควิด -19 ในครั้งนี้ผ่านไปได้อย่างด้วยดีนะครับวันนี้เราเลยขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแขกรับเชิญที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขที่จะมาพูดคุยรายละเอียดกันนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาไขข้อข้องใจรวมไปถึงที่จะบอกเล่านะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ให้กับน้องๆเยาวชนได้รับฟังนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงรายละเอียดต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขที่จะแก้ไขปัญหาโควิด -19 อย่างน้อยที่สุดอย่างที่บอกนะครับว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงมากเพียงแต่ว่าถ้าพวกเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์ปัญหาเหล่านี้ก็จะถูกแก้ไขได้อย่างง่ายดายนะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับต้อนรับแขกรับเชิญนะครับถือว่าเป็นพิเศษสุดๆของรายการเราเลยนะครับท่านธนิตพล ไชยนันทน์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขออนุญาตสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอ้ำครับสวัสดีครับ
ในรายการขออนุญาตเรียกพี่เดียบได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับ
จะได้ใกล้ชิดน้องๆนิดนึงนะครับ
ยินดีเลยครับ
<laughs> พี่เดียบครับขออนุญาตถามจริงๆเลยครับตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างโอ้โหเรียกได้ว่าทุกคนก็ตื่นตระหนกมากเลยครับในฝั่งของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนโยบายที่เป็นภาพรวมคร่าวๆในการแก้ไขปัญหาที่อยากจะสื่อสารให้กับน้องๆเยาวชนได้รับรู้รับทราบเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่ นโยบายคร่าวๆตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าโดยสถานการณ์ที่มันมีการลุกลามของการติดเชื้อเนี่ย
ครับ ครับ
เรียกว่ามหาศาลนะครับมากที่สุดทุกวันนะครับอย่างวันนี้ก็
ครับ
13,002 คนถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะ
ครับ ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ว่าเรามีคนติดเชื้อมากที่สุดนะครับทีนี้เนี่ยพี่มองว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องช่วยกันนะครับเราจะอาศัยคนของบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวหรือบุคลากรเนี่ยด่านหน้าอย่างเดียวเนี่ยคงทำไม่ได้แล้วครับในขณะที่ถ้าผู้ติดเชื้อน้อยเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยก็ยังพอที่จะมีกำลังแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ว่าตอนนี้มัน2ปีแล้วกับการที่ต้องอยู่กับโควิดนะครับซึ่งคนที่ทำงานแล้วก็รู้ว่างานของการจัดการโควิดก็เป็นชุดเดิมๆที่ทำงานอยู่จนถึงวันนี้เนี่ยเขาก็ค่อนข้างล้าพอสมควรแล้วล่ะครับในขณะที่ค่อนข้างล้าเนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าครั้งนี้จะเป็นศึกครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับในการที่จะต่อสู้กับมันแต่ว่าเราก็ต้องสู้ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องการคนที่มาเสริมกำลังทัพของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มที่จะใช้ประชาชน
อืมครับ
นะครับในการเข้ามาช่วยภาคประชาชนใช้คำนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับในการเข้ามาช่วยให้การจัดการโควิดเนี่ยเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
ครับผมจริงๆพูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยในอนาคตนะฮะผมพอดีเคยมีโอกาสได้อ่านรีวิวของหมอหลายๆท่านก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยต่อให้โควิดมันหายไปก็จริงแต่ว่ามันก็จะกลายไปเป็นไข้หวัดประจำฤดูเหมือนที่เราต้องฉีดไข้หวัดใหญ่กันในช่วงระหว่างนี้ครับผมจะถามท่านนิติพลนิดเดียวพี่เดียบนิดเดียวแล้วกันว่าแล้วเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรบ้างอย่างน้อยๆเราเห็นกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า3อย่างใช่ไหมครับมีล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับท่านมีข้อแนะนำน้องๆเยาวชนยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างแรกกันเลยครับมาตรการของกรมอนามัยนะครับพี่อับมาตรการของกรมอนามัยที่บอกไว้เช่นเรื่องการใส่หน้ากากอนามัยนะครับการล้างมือ
ครับ ครับ
หรือแม้แต่เรื่องของการรักษาระยะห่างนะครับรวมไปถึงการรับประทานอาหารที่จะไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ทานของดิบนะครับเพราะว่ามันอาจจะไปพบเชื้อในของดิบก็ได้
ครับ ปลาดิบนี่ของโปรดผมเลยนะครับ
เหมือนกันครับ ไม่ใช่ของโปรดของพี่อับคนเดียวของโปรดพี่เดียบด้วยครับ
<laughs> ครับผม เอาละครับผม
แต่ว่าก็ในช่วงนี้เนี่ยบอกตรงๆนะครับก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็พยายามแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่ามาตรการในการป้องกันที่กรมอนามัยบอกเนี่ยพี่คิดว่าสุดท้ายมาอยู่ที่อย่างเดียวคือสติ
อาครับผม
จริงนะพี่อับพี่มองว่าเราใช้ชีวิตแบบเดิมๆมาวิถีชีวิตแบบเดิมๆมานานพอถึงเวลาเนี่ยพอเราบอกให้เปลี่ยนมาใช้วิถีชีวิตใหม่เนี่ยความเคยชินที่ใช้รูปแบบเดิมๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งเวลาจะติดโควิดเนี่ยมันติดจากการลืมนี่แหละ
ครับ ครับ อาๆ ครับ
เช่นเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกลืมใส่หน้ากากมานะครับแต่ว่าไอ้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยถ้าเกิดโชคดีนะครับ
แป๊บเดียว ครับ
ต้องบอกพี่อาร์มตรงๆว่าคือโควิดมันติดง่ายกว่าถูกหวย
ครับ
คือถูกหวยเนี่ยบางทีเราซื้อหวยกันหรือว่าอะไรกันเนี่ย
<chuckles> ผ่านไป 10 งวดยังไม่ถูกเลยนะ
10 งวดไม่ถูกโควิดเนี่ย <laughs> ยิ่งตอนนี้เนี่ยนะครับโอกาสถูกโควิดเนี่ย
<laughs> ครับ
ยิ่งเยอะเพราะนั้นมันจะต้องยกระดับของตัวเองสติของตัวเองเนี่ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวในการที่จะใส่หน้ากากอนามัยแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าหน้ากากอนามัยชั้นเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยในเวลาที่เราอยู่ในที่ชุมชน
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเราก็รู้พฤติกรรมของมนุษย์อะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะพ
ครับ อืม
ี่อ้ามพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันต้องอยู่กับสังคม
อาครับผม
บางทีมันก็มีครับนั่งอยู่เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันแต่เพื่อนกันเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้ไปที่ไหนมาบ้าง
ไอ้เพื่อนกันเนี่ยเห็นมาเยอะแล้วครับ
ครับ
ติดส่วนใหญ่ก็ติดจากเพื่อนเนี่ยแหละครับ
ครับใช่
แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ญาติพี่น้องกันไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ค่อยได้ไปไหน
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนให้พี่รู้สึกว่าถ้าเรามีสติตลอดเวลาในการที่จะเตือนตัวเองว่าเฮ้ยช่วงนี้มันต้องยกระดับถึงขั้นสูงมากที่สุดนะ
ครับ
ในการที่จะป้องกันเนี่ย
อืม
เราก็สามารถป้องกันได้
ครับ
นะครับเช่นเวลาที่อยู่กันเยอะๆคนกำลังเดินเข้ามาถ้าเรามีสติเราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยต้องหาโพสิชันในการยืนละ
อา
ใช่ไหมต้องเฮ้ยไปยืนนี้ให้คนมันเยอะเกินไปต้องหนีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีสตินะครับแล้วเราก็ยังบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะครับก็เคยทำอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยไอ้ที่คนที่เดินเข้ามาเยอะๆเนี่ยอาจจะมีสักคนแล้วเกิดเป็นห้องแอร์เป็นอะไรต่างๆก็มีโอกาสติด
ครับ ครับ
แล้วมันเวลามันติดเนี่ยมันไม่ได้ติดจากการที่เราใส่หน้ากากนะ
อืม
มันติดเนี่ยเราจะติดได้ก็ตอนที่เรากำลังถอดหน้ากาก
ครับ
เช่นตอนที่จับคุยกันอย่างเงี้ยโควิดมันอาจจะมาเกาะเสื้อผ้าเกาะมือเกาะอะไรต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีสติเราก็เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บหรือขึ้นรถปุ๊บถอดหน้ากากไอ้ตอนถอดมันมาติดที่คอละ
ถอด มือเราสัมผัสกับร่างกาย
เราจับอะไรเนี่ยมันไปตรงนั้นแหละเพราะว่าอย่าลืมว่าโควิดมันไม่มีขา
ครับ ครับ
มันเดินไม่ได้มันเต้นไม่ได้มันต้องอาศัย
ละอองฝอย
พฤติกรรมมนุษย์อะนะครับเช่นคนเนี่ยมันชอบจับหน้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับโควิดเนี่ยมันเกาะอยู่2ที่เท่านั้นอ่ะจริงๆหลักๆของมันนะโพรงจมูกกับคอ
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ที่ที่3เนี่ยคือจริงๆเกาะได้ดีที่สุดอะแต่พยายามอย่าให้มันเกาะคือปอด
ครับ <laughs> ครับ
มันเกาะอยู่แค่นี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เกาะขอโทษนะมันเติบโตได้อยู่แค่นี้จริงๆเพราะนั้นเนี่ยการที่ตัวโควิดเนี่ยมันจะไปเกาะจมูกได้เนี่ยมันมีวิธีเดียวคือต้องเอามือใส่เข้าไปใกล้ๆจมูกแล้วก็หายใจฟึดเข้าไป
ครับ อืม
พอมันไปโตที่จมูกใช่ไหมครับมันกินจากเยื่อโพรงจมูกอิ่มแล้วเนี่ยมันก็ลงคอ
ครับ
ลงคอเสร็จลงปอดสิ่งต่างเหล่านี้แหละที่พี่มองว่าถ้าเรามีสติในการที่จะระมัดระวังเนี่ยเช่นอย่างพี่อัพเห็นพี่เนี่ยพี่ห้อยเจลแอลกอฮอล์ไว้ตลอด
ลงปอด อันก่อน ครับ
เผลอไม่ได้ต้องคอยท่องว่าต้องฉีดไว้ตลอดเวลาฉีดจนมือหลายคนอาจจะแซวว่าเฮ้ยฉีดจนมือแห้งแบบใช่แต่ก็ต้องยอมอ่ะ
<laughs> มือแห้งมือเหี่ยว ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมที่จะใช้สติของเราในการที่จะทำมาตรการป้องกันของเราให้เป็นรูทีนจนกระทั่งตอนนี้เป็นปกติของพี่ละ
ครับผม
เดินออกไปไหนใส่หน้ากากจะทานข้าวรีบทาน
อืม
นะครับใครจะบอกว่าทานเร็วทานมุมมามช่างมัน
ครับ
นะครับก็ทานรีบปิดหน้ากากนะครับไม่จำเป็นไม่ทานกับคนอื่น
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาทานเนี่ยบางทีคนอาจจะว่าเราเรื่องมากแต่ว่าเวลาเขาอาหารมาเสิร์ฟเนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่อยากจะอะไรพี่ก็กินเฉพาะในจานของพี่
อ่าครับ
แล้วค่อยไปหาของกินดีๆตอนที่เราสั่งอาหารมากินที่บ้านหรือทำกินเองที่บ้านแต่พี่จะไม่ยอมให้ตัวเองอยู่บนความเสี่ยงอะครับ
ครับ ครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือหนึ่งเลยคือการมีสติรับรู้ว่าสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือการพยายามล้างมือให้ตลอดเวลาจริงๆได้ยินกรมอนามัยเขามีข้อแนะนำเหมือนที่เมื่อกี้ท่านจะพูดมาแล้วแหละครับเรื่องของอะไรนะห้ามล้วงแคะแกะเกาใช่ไหมฮะ
ใช่ อะไรประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> ห้ามล้วงแคะแกะเกานี่คือจะทำให้โอกาสการรับเชื้อโควิด -19 เนี่ย
ใช่
น้อยลงด้วย
ใช่ใช่
อันนี้ต้องถามเลยครับท่านผมคิดว่าน้องๆเยาวชนก็อาจจะถามแล้วโอ้โหตอนนี้สถานการณ์โรงพยาบาลก็ล้น
อือหือ
โรงพยาบาลสนามก็โอ้มีโอกาสที่เตียงจะเต็มมากเลย
ใช่
ผู้ป่วยรายวันเป็นหมื่นแต่รับได้ไม่รู้กี่พันนะครับ
ครับ
เห็นว่ามีโครงการของกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องของ Home Isolation ไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกหรือเปล่า
จริงๆถูกครับจริงๆต้องบอกว่ามาตรการเนี่ยอย่าเพิ่งบอกว่าเป็น Home Isolation เลยเรียกว่ามาตรการ
ครับ
Isolation เฉยๆก่อน
อ่าครับผม
ตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายมากนะครับก็คือทั้ง Home Isolation Factory Isolation นะครับแล้วก็
ครับ
Community isolation คือตอนนี้คนติดโควิดมันเยอะ
อืม
แล้วต้องยอมรับจริงๆเราต้องยอมรับตัวเองนะว่าเราไม่มีวันสร้างโรงพยาบาลสนามได้ทันกับการติดโควิดในตอนนี้หลายคนอาจจะบอกไม่มีเตียงก็ซื้อเตียงสิคือมันไม่ใช่อะครับ
ครับ อืม ครับ โอเค
เพราะเตียงมันไม่ได้มาเตียงล้นๆมันมาพร้อมหมอ
ครับ
ซึ่งไอ้เตียงหาง่ายครับแต่หมอเนี่ยใช้เวลาผลิตหมอ9ปี
อืม
นะครับอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องไฮโฟหรือเอ็กโคหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อาจจะพอหาง่ายแต่พยาบาลเนี่ยเอาแค่พยาบาลก็ใช้เวลาผลิต4ปีแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อย่างที่พี่ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์เราล้ามากล้าแบบชนิดที่ว่าสุดๆของเขาแล้ว
เพราะทำงานต่อเนื่องมา
ใช่ทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยในขณะที่คนที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ในสถานะที่เตียงพอรับได้
ครับ
แต่ตอนนี้เตียงไม่พอ
อืม
เราสร้างโรงพยาบาลสนามสร้างไปเสร็จเนี่ยเราต้องแบ่งหมอแบ่งคนคือมันก็เหมือนระบบการจัดการทั่วๆไป
ครับ
จากที่หมอเคยดู1ต่อ10ก็ต้องกลายเป็น1ต่อ20 30 40 แล้วก็ต้องมากขึ้นเรื่อยๆแรงกดดันตรงนี้ที่ทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะไปกดดันว่าทำไมคุณหมอไม่ดูแลญาติฉันเลยคือต้องบอกพี่อามตรงก็ดูไม่ไหว
อื มครับครับ ครับ
เพราะจากที่เขาเคยดู1ต่อ10เนี่ยเขาต้องมาดู1ต่อ40 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริการในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมหรือละเอียดมากเข้ามาก่อนแต่นี่คือมาตรการที่หมอเขาต้องการช่วยชีวิตของทุกคน
ครับ ครับ อืม
ปัญหาคือคนป่วยก็ต้องช่วยตัวเองด้วย
ครับ
ในขณะเดียวกันเมื่อก่อนนี้เนี่ยเรามีการแบ่งสี
เขียว
เขียวเหลือง
เหลืองแดง
เขียวเหลืองเข้ม
อ๋อมีเหลืองเข้มด้วย
มีเหลืองเข้มคือหมายความว่าป่วยแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่าจะเรียกว่าไงอ่ะ
ต้อง
ICU
ICU
ครับอาการหนัก
ครับ
เชื้อลงปอดแล้วอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เขียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่แสดงอาการ
อืม ครับวัยรุ่นด้วยส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ เราก็จะจับเขาเนี่ยไปอยู่ในโรงพยาบาลที่อาจจะมีหมอคนหนึ่งดูแลมีพยาบาลอยู่5คน
ครับ
แล้วก็เขาอยู่กัน100คนหรือว่า200คนเนี่ยเราก็ค่อยๆให้ช่วยกันดูมีผู้ช่วยพยาบาลมีอะไรต่างๆแต่อันนั้นอาจจะมีสัดส่วนการดูแลที่ใหญ่หน่อย
ครับสเกลอาจจะใหญ่หน่อย1 ต่อ 60 1 ต่อ 100
1 ต่อ 60 1 ต่อ 100อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าพอเขาเริ่มมีอาการเนี่ยเราจะต้องส่งตัวเข้าไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลแม่ข่า
ครับ อ่า
ที่มันมี cohort ward
ครับ
นะครับมีเป็นเขาเรียกว่าหอผู้ป่วยโควิด
อ่าครับครับ
นะครับ cohort ward หรือว่า ถ้าเขาหนักกว่านั้นก็ต้องส่งเข้าไปที่พี่ไม่แน่ใจนะเป็น
ครับ
ICU หรือว่า semi ICU หรืออะไรต่างๆไปนะครับแต่เขาจะต้องส่งจากหอผู้ป่วยไปห้องนะครับห้องเสร็จเข้าอาจจะเข้าไปในส่วนที่การดูแลเป็นกรณีพิเศษที่จะต้องดูแลกันแบบใกล้ชิดนะครับ
ครับ ครับ เคสต่อเคส
ทั้งหมดเนี้ยคือกระบวนการที่เราเคยทำมาในขณะที่มีผู้ป่วยประมาณ
ครับ
5,000 ต่อวัน
โอ้
แต่ว่าพอเริ่มเป็นหมื่นต่อวัน
ครับ
จะสังเกตเห็นตัวเลขว่ามันเป็น double ของตัวที่เรากำลังทำอยู่ถูกไหมทีนี้พอมันเป็น
ครับ
double เนี่ย ปัญหาก็คือเตียงมันไม่ได้ double ตามไปด้วยคำว่าเตียงของพี่ขออนุญาตว่าอยู่ในวงเล็บนะว่า
ครับ
รวมหมอพยาบาลรวมทุกอย่างอะครับ
อ่า นิดเดียวครับคือน้องๆจะเข้าใจว่าก็ไม่เพิ่มเตียงล่ะแต่จริงๆคือเตียงอะเพิ่มได้กระทรวงสาธารณสุขยืนยัน
เตียงกระดาษเนี่ยมีเป็นล้าน
ครับผมเพียงพอแน่นอนตัวเตียงอะ
แต่หมอที่มาดูแลคนไข้เนี่ยในแต่ละเตียงเนี่ยมีไม่พอ
ครับ อืม
นะครับแล้วไม่ใช่อยู่ๆเราจะเอาหมออะไรก็ได้มานะครับเขาจะต้องเป็นหมอที่มี
ครับ
specialist ทางด้านนี้มีความเชี่ยวชาญทางด้านโรคติดเชื้อ
โรคติดเชื้อ ครับ
ทางเดินหายใจ
ครับผม
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ถึงบอกว่าใช้เวลาสร้าง9ปีมันไม่ใช่อยู่ๆเอาหมอที่รักษาโรค กระดูก
ครับ
ที่เป็นที่เราเรียกกันว่าหมออโถนะ
หมอ ครับผม
มารักษาทางเดินหายใจ
จะเอาทันตแพทย์มาก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ประชาชนเข้าใจเรา
ครับ ครับ
ในกระทรวงสาธารณสุขว่าเราพยายามที่จะขยายสเกลลงไปแต่ในขณะเดียวกันกลับมาเรื่องเดิมนะครับก็คือว่าวันนี้ในเมื่อประชาชนมีการติดเชื้อสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถจะทำในรูปแบบเดิมได้ก็มีการเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนก็คือว่าแทนที่สีเขียวเนี่ยคุณจะนอนอยู่โรงพยาบาลสนาม
ครับ
เราก็ต้องกระเถิบคุณนะไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างออกไปอีก
ครับ
เพื่อจะเอาสีเหลืองเนี่ยเข้ามาอยู่โรงพยาบาลสนามแล้วเอาสีเหลืองเข้มเนี่ยไปอยู่
อ๋อ
cohort ward ก็คือเป็นหอผู้ป่วยในโรงพยาบาลแม่ข่าย
ครับ ครับ
แล้วเราเนี่ยถึงจะมีเตียงว่างช่วยคนที่เป็นสีแดง
ครับโอเค
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
ทีนี้ในเรื่องของ isolation เนี่ยแน่นอนว่าเรามีการคำนวณกันมาแล้วว่าคนติดเชื้อเนี่ยทุกๆ100คนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเชื้อแล้วแสดงอาการน้อยที่เราเรียกว่ากลุ่มสีเขียวเนี่ยแล้วหายเองเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีเยอะใช่ไหมครับนี้มันมีเยอะเนี่ยถ้าเราเนี่ยช่วยกันประชาชนช่วยกันเนี่ยเช่นช่วยกันดูแลกันเองอะครับ
อืม ครับ
มันก็จะแบ่งเบาภาระหมอไปได้
อืม
คนกลุ่มนี้เขาก็จะปลอดภัยหายออกมาเองอัตโนมัติในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เขาไม่ได้หายเองอัตโนมัติเนี่ยประชาชนช่วยกันดูเสร็จก็โทรบอกหมอ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับหมอก็ไปรับมาเสร็จอ้าวนี่เหลืองเขาก็มาเข้าไอ้โรงพยาบาลสนาม
ครับ
คราวนี้พอเข้าโรงพยาบาลสนามปุ๊บเนี่ยหมอก็เริ่มใกล้ชิดจากผู้ป่วยมากขึ้นอีก
อืม
ก็ดูแลมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่หายออกไป
ครับ
พอกำลังจะหายเราเห็นว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็จับยกไปอยู่ที่บ้านเดี๋ยวก็ไปหายที่บ้านหรือจะให้หายที่โรงพยาบาลนี้เพื่อความปลอดภัยก็ได้
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถ้าเกิดเขาไม่หายเขาหนักขึ้นเราก็ยกเขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ข่าย
ครับ
นะครับถ้าเขาหนักขึ้นไปอีกก็ไปอยู่ที่ ICU
ครับ
แต่ ICU คราวนี้มันเริ่มจะมีพื้นที่ละ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย capacity ที่เราทำกันอยู่ตอนนี้
ครับ
มันคือการเพิ่มพื้นที่เตียงให้กับคนที่
เป็นเคสฉุกเฉินเร่งด่วน
เรียกว่า ฉุกเฉิน คือตอนนี้นโยบายกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยเราอยากจะให้คนรอดมากกว่าคนตาย
โอเคครับ
เพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการจะทำให้คนรอดเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับสิ่งที่เป็น
ความรู้สึก
วิถีชีวิตเก่าที่ถ้าจะต้องการรอดต้องมาอยู่ในมือหมอ
ครับครับ อ่า
วันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ
คุณที่มีความเสี่ยงน้อยคุณไปอยู่ดูแลกันเองก่อนเพราะถ้างั้นเนี่ยเพื่อนๆคุณเดี๋ยวไม่รอดด้วย
ครับ ครับ
เราก็จะยกเอาคนที่มีโอกาสจะรอดเนี่ยเข้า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 เพราะนั้น capacity ตรงนี้เนี่ยกะไว้ว่าประมาณสักไม่เกิน 20,000 ในเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับ
หมายความว่าคนที่จะเป็นเหลืองเนี่ยจะได้ 20,000 ละ
ครับครับผมสุดท้ายคำถามอยากจะให้พี่เดียบของเรานะครับได้ฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนที่รับชมรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ทั้งเยาวชนทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองที่กำลังรับชมรายการครับ
เอาเรื่องเดียวเลยป่ะ
ครับ
วัคซีน
ครับ
ฉีดเถอะ
ครับผม
คือจริงอยู่พี่ไม่เถียงเลยนะ
ครับ
ถ้าน้องๆเยาวชนเนี่ยจะบอกว่ายี่ห้อนั้นเป็นอย่างนั้นยี่ห้อนี้ดีกว่านี้ยี่ห้อนี้ไม่ได้เรื่องยี่ห้อนั้นห่วยแตก
ครับ
อันเนี้ยคือไม่เถียงกัน
ครับ
แต่เถียงอย่างเดียวคือตอนนี้ในเมื่อเรายังไม่มี
ครับ
เรามีอยู่2ทางคือ1ถ้ายังไม่มีอะไรที่ถูกใจ
ครับ
ก็ยังไม่ต้องฉีดกับ2ถ้ายังไม่มีอะไรที่ไม่ถูกใจ
ครับ
เรามีไอ้ที่ไม่ถูกใจจะฉีดหรือเปล่า
ครับ
ปัญหาก็คือว่าถ้าน้องๆเยาวชนคิดถึงแต่เฉพาะตัวว่าเราอยากฉีดในสิ่งที่เราถูกใจ
ครับ
ก็น้องก็ทำได้แต่นั่นคือการที่น้องเนี่ยอาจจะคิดได้แค่ตัวน้องคนเดียว
ครับ
น้องอาจจะฝากน้องๆคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
อ่า
นะครับคิดถึงคุณปู่คุณย่าที่ถ้าเขาติดเนี่ยต่อให้เขาฉีดกันแล้วเนี่ยเขาก็มีโอกาสเสียชีวิต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยอยากเชียร์ให้ฉีดครับ
ครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับแต่ว่าก่อนสุดท้ายนะครับขอบคุณพี่เดียบของเรานะครับก็เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากอย่างน้อยเนี่ยเราไม่ได้ฉีดเพื่อตัวเราเองแต่ว่าเราฉีดเพื่อที่จะป้องกันให้กับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ครอบครัวไหนที่ยังไม่ได้ฉีดก็แนะนำให้ชวนคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายไปฉีดนะครับเพื่อที่จะลดอาการรุนแรงของโควิด -19 นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต
สั้นๆ
ตบท้ายสั้นๆเลยนะครับครับ
ครับ30 วิครับ
คือพี่อยากจะบอกน้องอัพนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยคือใครที่ติดตามรายการนี้เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารมาทางรายการได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเตียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยส่งผ่านมาทางอัพ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวอัพส่งมาให้พี่
<laughs> ได้ครับผม
พี่อยากช่วยครับแล้วก็พยายามเป็นหนึ่งในคนที่จะช่วยนะครับเรื่องติดตรวจโควิดนะครับเตียงไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปตรวจที่ไหนไม่มีช่องทางอะไรไม่ต้องไปวิ่งหาที่อื่น
ครับ ครับ
ส่งมาทางนี้เลยเดี๋ยวอัพส่งให้พี่นะครับ
ครับเดี๋ยวทีมรายการจะช่วยรับโทรศัพท์ให้นะครับ <laughs> ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เดียมากครับขอบคุณมากครับ
เราต้องช่วยๆกัน ขอบคุณครับ ครับ
ขอบพระคุณท่านธนิตพล ไชยนันทน์หรือพี่เดียบนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่วันนี้ได้ถือโอกาสมาไขข้อข้องใจในเรื่องของมาตรการต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงข้อแนะนำต่างๆที่วันนี้นำมาฝากน้องๆท่านผู้ชมให้รับชมรับทราบกันนะครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสรวมไปถึงภาคีเครือข่ายกันดีกว่าครับว่าวันนี้มีสื่ออะไรที่น่าสนใจนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เตือนหัวใจโลกออนไลน์ใช้สื่อ กลัวเสียสื่อเสียหายใจสอโลกโควิด ติดเกมติดล้อหัวใจปลอบพอติดโลกออน ไลน์ เบิ่งหน้าจอแต่พอดีสายตาแชทแชร์หาเบิ่งให้ดีเด้ออายข้อมูลผิดพลาดเพ้อผิดกฎหมาย โลกออนไลน์ทำเสียเงินเสียงาน ย่านน้อยย่านจะหลงลมไปทั่วย่านน้อยย่านจะหลงลมไปทั่วเกมออนไลน์พามัวพนันนั่นบ่ดีน้องผู้นี้สิขอเป็นคนห้ามน้องผู้นี้สิขอเป็นคนห้ามเรื่องข้อมูลสื่อสารอย่าแชทผ่านไปทั่ว เตือนน้องเตือนน้องเตือนอายให้ชัวร์ข้อมูลส่วนตัวอย่ามัวบนโลกออนไลน์จะคุยจะแชทอย่าเปิดกล้องวางใจ ป้องกันไว้รู้เท่าทัน บนโลกออน ไลน์ เตือนหัวใจโลกออนไลน์ใช้สื่อ กลัวเสียสื่อเสียหายใจสอโลกโควิด ติดเกมติดล้อหัวใจปลอบพอติดโลกออน ไลน์ เบิ่งหน้าจอแต่พอดีสายตาแชทแชร์หาเบิ่งให้ดีเด้ออายข้อมูลผิดพลาดเพ้อผิดกฎหมาย โลกออนไลน์ทำเสียเงินเสียงาน ย่านน้อยย่านจะหลงลมไปทั่วย่านน้อยย่านจะหลงลมไปทั่วเกมออนไลน์พามัวพนันนั่นบ่ดีน้องผู้นี้สิขอเป็นคนห้ามน้องผู้นี้สิขอเป็นคนห้ามเรื่องข้อมูลสื่อสารอย่าแชทผ่านไปทั่ว เตือนน้องเตือนน้องเตือนอายให้ชัวร์ข้อม ลส่วนตัว อย่ามัวบนโลกออนไลน์จะคุยจะแชทอย่าเปิดกล้องวางใจ ป้องกันไว้รู้เท่าทัน บนโลกออน ไลน์
วันนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆเยาวชนได้รับชมสิ่งที่น่าสนใจกันพอสมควรเลยนะครับรวมถึงมาตรการต่างๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ได้ถือโอกาสมาที่รายการของเรานะครับก็เน้นย้ำ3มาตรการละกันนะครับที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็พยายามจะแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ธนิตพลพี่เดียวของเราบอกว่าเอ๊ะด่าได้ตำหนิได้แต่ว่าอยากให้ไปฉีดวัคซีนนะครับแต่นอกเหนือจากการฉีดวัคซีนแล้วนะครับมี3ข้อที่อยากจะฝากทุกสัปดาห์ครับ1เลยก็คือการสวมแมสนะครับอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะป้องกันเนี่ยไม่ให้เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะครับอย่างที่2ครับก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมเป็นไปได้ไปในที่ที่มีคนจำนวนมากก็พยายามที่จะเว้นระยะห่างเข้าไว้นะครับเพื่อให้ตนเองมีความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะครับรวมถึงอย่างสุดท้ายที่จะทำให้เชื้อเนี่ยไม่เข้าสู่ร่างกายแน่ๆก็คือการใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับล้างบ่อยๆล้างเป็นประจำหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยล้างกันจนมือแห้งแล้วล้างกันจนมือเหี่ยวแล้วก็อยากให้มือแห้งมือเหี่ยวต่อไปนะครับเพื่อที่จะป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 นี้นะครับเอาละครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนทุกคนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่ในวันนี้ผมเชื่อว่าทั้งเรื่องของโควิดก็ลำบากกันพอสมควรเรื่องของเศรษฐกิจก็ลำบากกันพอสมควรแต่เป็นกำลังใจให้จริงๆครับเอาละครับสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายการฮัลโหลเพื่อนได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลา 15:30 ถึง 16 น.ทางช่อง TNN2 True Vision HD ช่อง 784 นะครับหรือใครที่ไม่ได้ติด True Vision ไม่เป็นไรนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน True ID นะครับอย่าลืมนะครับรายการดีๆแบบนี้ต้องติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ